สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิ่ง มื้อนี้มานาครับ มาสิมาเกี่ยวข้าวเบิ่ง เกี่ยวข้าวจั่งใด๋ มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ นาพี่น้องเป็นคือกันบ่ พุ้นนะพี่น้อง ฝั่งทางนี้เป็นนาบัวครับ ฝั่งทางนี้เป็นเขาเจ้าปลูกบัวครับ บัวกำลังงามครับ เบิ่งฝั่งนาผมมาทีนี้ มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวลุยน้ำเลยพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ นาพี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ เกี่ยวข้าวลุยน้ำ เกี่ยวข้าวลุยน้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำอีหลีพี่น้อง ทั้งน้ำทั้งหญ้าครับ เกี่ยวแล้วก็ขึ้นมาตากครับ มีแต่น้ำครับ มีแต่น้ำ เกี่ยวข้าวแล้วก็ขึ้นมาตากครับ เกี่ยวข้าวลุยน้ำครับ เอาใส่กระบะครับ เกี่ยวใส่กระบะ